ผัดไทยที่เราเห็นตรงหน้าครับเป็นผัดไทยกุ้งลายเสือจากร้านเทพผัดไทยเป็นร้านผัดไทยน้องใหม่เครือเผ็ดมาร์คที่บอกเลยว่าโคตรน่ากิน กุ้งตัวโตๆไข่แดงเยิ้มๆซอสผัดไทยแบบเข้มข้นไม่เหมือนใคร
ให้พี่เทพช่วยแนะนำเมนูหน่อยครับ
ครับผม มีเทพผัดไทย original เทพผัดไทยกากหมูเทพผัดไทยกุ้งสด
ครับ
แล้วก็เทพผัดไทยกุ้งลายเสือครับ
อ่า
สี่อย่างแล้วก็สี่ความเผ็ดนี่คือไม่เผ็ดเลยก็มีแล้วก็เผ็ดน้อยเผ็ดกลาง
ครับ ครับ
แล้วก็เผ็ดขั้นเทพครับ
ส่วนตัวกุ้งเนี่ยอันนี้คือกุ้งอะไรครับครับ
ครับ อันนี้กุ้งขาวครับ กุ้งขาวครับผม
กุ้งขาวเป็นไซส์ใหญ่อันนี้จะเป็นกุ้งอะไรครับ
กุ้งลายเสือครับ
กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือใช่ครับ
คือไซส์ใหญ่เลย
ไซส์ใหญ่เลย
ถ้าคนอื่นมาเนี่ยก็จะได้ตามภาพนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเหมือนกันทุกคนเหมือนกัน
อ่าอันอันนี้คือทุกคนเหมือนกันไม่ใช่ว่ามาถ่ายแล้วจะได้อลังการขนาดนี้นะ
ครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เท่าทุกคนเท่ากันมันเป็นของที่ขายปกติอยู่แล้วครับ
อ่าได้ครับงั้นขอบคุณพี่เทพมากเดี๋ยวผม
ครับผม
ซัดต่อเลย
ลุยครับ
<laughs> เรามาเริ่มกันที่ original ก่อนดีกว่านี่คือผัดไทย original นะซึ่งในจานผัดไทยเนี่ยเขาก็จะมีไข่ดาวมาให้แล้วหนึ่งฟองแต่เราสามารถ add on ไข่ดาวได้อย่างเช่นจานนี้ add เป็นไข่ดาวสองฟองก็จะเป็นประมาณนี้จริงๆ add เพิ่มได้จะกี่ฟองก็ได้แล้วแต่แต่มันจะมองไม่เห็นเส้นแล้วผมลองแบบ original ดู original ไม่เผ็ด ไม่ได้ใส่อะไรเลยเป็นแบบผัดไทยปกติลองดูนะ อืมซอสผัดไทยเข้มข้นมากแล้วเส้นเหนียวนุ่มมันมารวมกันโอเคเลยและที่สำคัญสิ่งที่โดดเด่นคือกุ้งแห้งเว้ย กุ้งแห้งเขาเป็นสไตล์แบบกรอบๆเขาทอดกรอบคือกรอบแล้วมันกินแล้วมันมี texture การกัดแล้วมันกรุบๆกรอบๆบวกกับรสชาติความเข้มข้นของซอสผัดไทยเฮ้ยดี อืมแล้วผมเห็นไข่ดาวอย่างนี้เราเจาะไข่แดงซะหน่อย เจาะขึ้นมา รีดออกมาแล้วก็ ราดเข้าไปอย่างนี้ ตามสไตล์เด็กอ้วนนะอืม ไป อือ very good เนี่ยทุกคนแล้วดูเต้าหู้ก็คือเต้าหู้เขาดูดีนะ อ่ะลองชิมดู อืมเต้าหู้เขาหอมถั่วมากเลยแล้วก็เนื้อสัมผัสนุ่มเออกินแล้วเข้ากันดีถือว่าดีอันนี้เป็นแบบว่ายังไม่มีรสชาติเผ็ดอะไรนะเดี๋ยวเราลองดูจานอื่นที่เพิ่มเผ็ดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจานต่อไปครับเป็นผัดไทยกากหมูเผ็ดน้อยอ่ะเขาก็จะใส่กากหมูมาให้แล้วก็ผัดรวมลงไปเลยซึ่งอันนี้เป็นระดับเผ็ดน้อยใช่ไหมสีเส้นเนี่ยก็จะมีความเข้มขึ้นมานิดหนึ่งเพราะว่าร้านนี้เขาใช้เป็นแบบเหมือนเป็นพริกขั่วคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือ feeling นั้นลองดูนะอันนี้แบบเผ็ดน้อย อืมมีกลิ่นพริกเข้ามาแซมๆเผ็ดเนี่ยระดับผมว่าโอเคเต็มสิบเผ็ดน้อยจะอยู่ประมาณสักสามจะเป็นกลิ่นพริกเริ่มหอมๆความเผ็ดอาจจะไม่ได้มากกำลังอร่อยสำหรับคนที่ไม่ได้กินเผ็ดเยอะแต่เส้นดีมากเส้นนุ่มมากทุกคนเนี่ยกินกับไข่ดาว เยิ้มๆอย่างนี้ มันที่สุดแล้วแหละเออผัดไทยกินคู่ไข่ดาวเข้ากันดีนะ อืมตัวกากหมูดีเค็มกำลังดีอุ้ยแนะนำผัดไทยกากหมูมันมีกลิ่นของกากหมูแล้วก็กินคู่ผัดไทยอร่อย original กันอยู่แล้วคู่กันอยู่แล้วของมันคู่กันนะนะ โอ้และจานนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดเผ็ดระดับกลางอ่ะดูดูสีดูสีนี่ก็จะมีความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงลองชิมดูว่าเผ็ดระดับกลางจะเป็นประมาณไหนนะ อืมสำหรับผมนี่กำลังดีนะเผ็ดระดับกลางจะมีความหอมพริกขึ้นมาอีก step หนึ่งคือผมชอบพริกที่มันใส่เข้ามาในนี้มันเป็นแบบกลิ่นเหมือนกลิ่นพริกคั่วคั่วไม่ไหม้แต่มีความหอมเริ่มเผ็ดดูจากเหงื่อที่หน้าผากเริ่มออกผมรู้สึกว่ารสชาติคนไทยกินสำหรับคนชอบรสจัดจ้านอะระดับกลางนี่ถือว่าโอเคแล้วนี่เรามาดูกุ้งกันนี่คือกุ้งที่เขาใส่มาก็จะใส่มากี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวเอ้ยห้าตัวทุกคนถือว่าเบิ่มๆอยู่นะ อืมกุ้งดีนะจะมีกลิ่นกุ้งที่หอมไม่คาวแล้วก็สดเรากินมานี่เราลืมปรุงเลยนะกินคือแบบร้านไม่มีเครื่องปรุงให้ด้วยคือร้านบอกต้องกินอย่างเงี้ยเราลองเพิ่มมิติด้วยมะนาวเข้าไปนะทุกคน โอ้โหมะนาวน้ำเยอะจัดเลยว่ะ <laughs> เราลองดูนะว่าเพิ่มมะนาวไปแล้วจะเป็นยังไง อืมครบองค์ประชุมแจ๋วเลยพอมีมะนาวไปมันเพิ่มมิติความเปรี้ยวเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วผัดไทยมันต้องกินแบบเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆอ่ะอันนี้เข้ากันถ้ารสชาติคนไทยนะผมว่ายังไงก็ชอบคนไทยชอบกินรสจัดถูกปากแน่นอนและนี้คือผัดไทยกุ้งลายเสือครับเป็นแบบเผ็ดที่สุดเท่าที่ทางร้านจะเผ็ดได้เป็นเผ็ดขั้นเทพสีเขานี่มีความแบบเจ้มจ้นจัดเลยนี่ดูสี สีเขาจะมีความแบบเข้มขึ้นมาแบบเข้มขั้นสุดเออเอาลองชิมดูนะ หืมกลิ่นนี่กลิ่นพริกนำมาเลย อืมมันจะบอกว่าเผ็ดมันไม่ได้เป็นเผ็ดแสบแบบเหมือนเราใส่พริกป่นหรือเหมือนเรากินพริกเป็นเม็ดมันจะมีความแบบเผ็ดพุ่งระดับความเผ็ดมันค่อยๆเพิ่มแบบจากหนึ่ง สอง สามแล้วมันก็กระโดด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 อันนี้ผมรู้สึกว่าถ้าเต็มสิบเรื่องความเผ็ดผมให้ประมาณสักแปดเก้าคนไทยยังกินได้สำหรับผมนะแต่ก็เริ่มมาแล้วมันมาท้ายๆปลายๆมันมีความแบบขมปลายๆมันมีความเผ็ดแบบว่าต้องมาลองโดนดูเองว่ะแล้วนี้เป็นแบบว่ากุ้งลายเสือทุกคนกุ้งเขาเบิ่มว่ะให้ดูไซส์กุ้ง กุ้งลายเสือนี่เขาทอดมันกรอบๆทั้งตัวเลยนะเอออ่ะลองดูแล้วกันไปกันเลยยัดหัวกันเลย หืม อืมกุ้งโคตรดีโคตรงามอันนี้คือเนื้อหัวเราจัดการเรียบร้อยแล้วเราราดด้วยไข่แดงแล้วกันทุกคนในในกุ้งลายเสือ เพิ่มความนัว อืม อ๋อกุ้งดีมากกุ้งสดมากผมว่านะรสชาติเผ็ดที่สุดของทางร้านอะคนไทยกินได้สบายเลยเออสำหรับผมอะผมว่ามันเพิ่มมิติความหอมพริกความฉ่ำของซอสผัดไทยที่กินคู่กันอันนี้เอาเรื่องสำหรับผมผมชอบแบบเผ็ดขั้นเทพเผ็ดที่สุดของทางร้านผมว่าดีเริ่มจากแบบธรรมดาก่อน
เริ่ม original ก่อน
อ่ะ อืม อ้าวลองดู
ใหญ่ไปไหม อื้อหือซอสดี
เออ
ซอสดีมาก
ซอสผัดไทยนะ
อืม
นี่นี่ดูกุ้งแห้งเออ
โห
โห
กุ้งแห้งให้มาเยอะแล้วแบบดีอ่ะ กุ้งแห้งอร่อยมากจริง
<laughs> เอออ้าวนี่
หืม
ถ้าบอกว่าจาน original อร่อยใช่ไหมไปเผ็ดขั้นเทพอันนี้เลยเป็นเผ็ดที่สุดของทางร้านกุ้ง
อืม เทียบกับมือยังไงดี
กุ้งแบบ
อันนี้คือมือ
เออเนี่ยกุ้งเบิ่มนะเบิ่มจริงแหละ
แบบ บล็อกเกอร์ละ
<laughs> เออเอา
ดูกุ้งสิคะ
สีเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เนี่ยหืม แบบเข้มๆเลยนะอันนี้เข้มๆใช่ไหมเนี่ยอันนี้แบบ original ลองโดนดูสำหรับคนไทยรสชาติจัดจ้าน
หืมพริกหอมพริกหอมแบบว่าไม่เคยกินผัดไทยที่ไหนรสชาติเนี้ย
เออ เออเออมันมันเป็น
พูดจริง ไม่เคยกินผัดไทยที่ไหนรสชาตินี้
รสชาติแปลกใหม่ ใช่
คือกล้าพูดเลยเพราะว่าพริกหอมมากแล้วแบบเอกลักษณ์มากจริงๆอ่ะ
เออแต่มันเข้ากันนะ
อุ๊ยไม่คิดว่าแบบจะขนาดเนี้ยอร่อยมาก ดูนี่อร่อยมาก หืม
และสำหรับใครที่สนใจอยากมากินร้านเทพผัดไทย ร้านเขาจะอยู่สุขุมวิท ยี่สิบหก เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ใต้คลิปนี้ บอกเลยว่าใครที่ชอบกินผัดไทยไม่ควรพลาดร้านนี้